เจริญธรรมญาติโยม ที่ถามว่างานที่จะทำนี้เนี่ย คืองานอะไรก็คือเป็นงานรำลึกถึงพระคุณแม่ 12 สิงหาและซึ่งในงานนี้ก็จะเป็นการรำลึกถึงอมอฟากฟ้าหนึ่ง ที่ล่วงลับจากไปเหตุที่เราต้องจัดตรงนี้นั้นก็คือว่าพระแม่เนี่ยมีพระคุณอันใหญ่หลวง ที่ให้ชีวิตให้ สิ่งต่างๆที่เรามีในวันนี้แล้วเอามาฟากฟ้าหนึ่งแล้วก็เป็นผู้บุกเบิกก่อสร้างนาแรงรักแรงฝันนี้จน เรามีสถานที่ที่จะได้ปลูกข้าวเลี้ยงชีวิตแล้วก็ทำประโยชน์ทำกิจกรรมให้เด็กนักเรียนได้มาฝึกทำนาและประโยชน์อันหลากหลายทีเดียวฉะนั้นเราต้องรำลึกถึงบุคคลปูชนียบุคคลที่มีพระคุณที่ได้สร้างสิ่งดีๆนี้ไว้ให้กับเราเพื่อรำลึกถึงคนดีและเราก็จะได้เดินตามคนดีที่ทำดีเอาไว้ต่อไป
มีกิจกรรมอะไรบ้างครับกับวันแม่นะฮะ12 นะ
วันแม่ตรงนี้นั้นก็จะมีพ่อท่านมาแสดงธรรม แล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่
พอท่านแสดงธรรมกี่โมงครับ
พ่อท่านแสดงธรรมประมาณช่วง9 โมงแล้วก็จะมีกิจกรรมสาระบันเทิงอะไรอีกหลากหลายทีเลยทีเดียวนะแล้วก็จะมีกิจกรรมของผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็เพื่อรำลึกถึงพระคุณแม่
9 โมง
ที่เลี้ยงเรามาจนถึงวันนี้
เห็นท่านบอกว่าพันธมิตรเนี่ยนะครับหรือว่าชาวนีโอโปเทสเนี่ยมาร่วมงานได้ใช่ไหมฮะ
ก็อยากจะชวนมาเลยทีเดียวแหละพันธมิตรจาก ท่าม่วงท่าเรือ จังหวัด
อย่างนี้ก็ต้องมีกิจกรรมบนเวทีเช่นร้องเพลงหรืออะไรใช่ไหมฮะญาติโยม
โอ้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวถ้าเป็นไปได้ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ ถ่ายทอดสด FMTV ไหมฮะท่านครับ
ก็จะต้องถามฝ่าย แสงสีเสียงว่าสามารถทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ก็คงจะต้องอัดแห้งออกไปให้ได้ชมกันไปตาม
ถ้าจะมาค้างมาตั้งแต่วันไหนครับ
ถ้าจะมาค้างก็มาตั้งแต่วันที่11เพราะวันที่11ก็จะมีการทำนาด้วย
ครับ สุดท้ายสั้นๆครับท่านจะสรุปกับงานนี้ยังไงครับ
ก็ขอให้พวกเราทุกคนมาร่วมรำลึกถึงพระคุณแม่และสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับ ชีวิตนะแล้วก็ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมกับฟังเทศน์ฟังธรรมกับพ่อท่านด้วยเชิญมากันทุกๆคน
กราบนมัสการด้วยความเคารพครับท่านสมณกรรมกรกุศโลนมัสการครับท่านครับ
สาธุพี่น้อง
ทุ่งนาแรงรักฉันรักตลอดกาลปลูกข้าวให้คนรับทาน นั่นงานสร้างชาติยิ่งใหญ่ อุปสรรคมากล้นบากบั่นอดทนทนวิจัยข้าวเปลือกแฝนตันพ่อท่านไม้ต้องปลูกจนได้และชาวอโศก เพลงทำนาครับ เอาทำนองเพลงหนาวครับ